สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เราจะมารีวิว Laptop Accessory ของค่าย JTLEGEND นะครับ เป็น สิบสาม นิ้ว Notebook Organizer Sleeve Black Sea นะครับ ตัวนี้ อ่ะ เรามาดูกันนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ อ่า แกะออกมา ตัวนี้สังเกตงานตัวนี้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ จะมีในส่วนของ Friction Slip System ด้วยนะครับ ตรงนี้ อ่า เปิดออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สามารถยึดติดกับ Accessory ของเราได้นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ให้ดูในภายหลังนะครับ ในส่วนของ ตัวนี้ก็จะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ ข้างในก็ตรงนี้จะเป็นวัสดุ อ่า เป็นข้างในน่าจะเป็นฟองน้ำนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นกำมะหยี่ค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็หนาป้องกันการกระแทกได้ดีเลยนะครับนี่เราจะลองใส่ในส่วนของ MacBook กันนะครับ ตัวนี้ก็สามารถใส่ได้ถึง สิบสี่ นิ้วเลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะฟิตพอดีนะครับ ตอนนี้ อ่า ทีนี้มาส่วนดูของไฮไลท์ของตัวนี้ เดี๋ยวเราก็จะลองใส่ Accessory ดูนะครับ เริ่มจาก Magic Mouse กันนะครับ อ่า โอเค AirPods Pro สายชาร์จ ครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้นะครับ แล้วแต่เรา ครับ ตอนนี้ก็จะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราใส่ โทรศัพท์ด้วย เมาส์ด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมี สายชาร์จ เมาส์อีกอันหนึ่ง ก็จะประมาณนี้นะครับ เราลองปิดซิปดูนะครับ อ่า เรามาดูว่าก็ความ ใส่แล้วก็จะหนาประมาณนี้นะครับ ก็ โอเคอยู่นะครับ ไม่ได้หนามาก จนเกินไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นเคส เป็นกระเป๋าที่ ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ก็ ในส่วนตรงนี้เราก็สามารถที่จะ มี หูหิ้วออกมานะครับ สามารถเอาออกมาได้แบบนี้ ก็ ก็สามารถจะหิ้วได้นะครับ มันก็จะสะดวกนะครับ ถ้าเราไม่ใช้เราก็ เก็บไว้คืนข้างในนะครับ นะครับ ก็ลอง หาซื้อกันดูนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างดีเลยครับ ขอบคุณครับ ไปแล้วนะครับ